โดยสบายดีเอฟซี F C, มดทุกคนมือนี้มเมแก้วพามาเอาบุญเด้อมืออื่นเป็นมือโอกพันซาเนาะแต่ว่ามือนี้มเมแก้วมาเหตุอนนาพาเข้าทิพแล้วก็สั้งกัดฐานก่กนเนาะอยู่วัดเพิ่งก็มีงานเหตุบุญเนาะเห็ดบุญอยู่วัดนี่แหละเหตุตังกอง มีโซงกองเนาะเท่าเกย์เนียวโฮมเพิ่นกะสิมาหอขา้ขาวต้มข้าวนุ่มอยู่วัดเป็นมือสิบสี่คำเนาะอ่าหิดบุญอยู่วัดปานโพนสวัสดิ์เนื้อเนาะ,นาะแต่ว่าเมกแก้วหันมาเฮ็ดผักเขาทิพย์ก่อนออกพันษามือหนึ่งเนาะเพราะว่าคันเฮ็ดมือออกพันษาแล้วก็หลายคนเนาะหลายคนแล้วมันก็นยุ่งกันเมกแก้วก็เลยมาเฮ็ดก่อนเมกแก้วกะ หิพอาเขาทิพอ,อุทิศบุญกุศลไปให้ดวงวิญญาณอดีตสามีแม็กเกาแมกแก้วที่ได้ล่วงลับไปแล้วกัญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรเจทินเจ้าท่านเจาบานเจ้าเฮือนเจดินเจ้าดนสถทานทีบานเฮาอยู่นี่แหละโดยแล้วก็ถ้วยให้แก่พาะ่งเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวเฮาส่วนคีว่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นก็ได้หนึ่งส่วนสิบหกเฮาเป็นผู้เหตุเฮาสีได้ไล่เนาะเหตุบุญเหตุกุศลนะโดย สงฆ์อยู่วัดควรสวัสดิ์แห่งนี้ก็ขอสมาทานเองปาทานติดจํานวน2ท่าและก็ผู้สังฆทานจํานวน1สุดและก็น้ําดื่ม1แคทและก็ธนบัตรปัจจัยโพธยาริาปราปลีปุเรนติสังฆลเอวมวะโตจินเตอุปัติสิตังบริมังคปะเมวะสะเมสัตตุสัเปุเรนตสังฆปัจจ

นี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญก็ให้มีเต่สุขขี้มัน่นเสมือมันเขือใหม่ความทุกข์เก็บตัวมูเจ้าอย่าไดเรามีเด้อสาธุสาธุโดยมืออื่นก็เป็นมอืออกพันซาเนาะกระซิมีบุญช่วงเหือลอยกระทงบูสาแม้นำคงค้าเนาะเราอยู่บ้านอยู่เหือนเฮากะ ไตทูไตเทียนบุษาเหือนซานบานทรงของพ่ขยองเหล่าเขาแหละเพื่อเป็นสิริมงคลให้เก๋ควบขรัวเฮาแหละล่างจากนั้นเนอะแต่ละปีข้าเจ้ากะไปบึงบังไฟพญานาคเนาะมีบังไฟมีบังไฟพญานาคข้าเจ้ากะสีพ่ากันไปบึงมันหมักอกอยุดเทยวอันบานไฮปักงึมเนาะขนกะสีไปเทวนั้นพอแหละโดย ทุกคนกะให้มีความสุขในการออกพันซาลาพระเจ้าเนาะต่อไปนี้ลกักกเมนซีมีแต่งงานและบันีงานบุญกฐินเนาะบุญพ้าปาลกักกาซีมีผู้ได้ไม่ยังสีแต่งงานกะเมนออกพันซาและก็ซีเมนเลิมกันแต่งงานเนานะก็ซีได้ออกงานใน โดยสำหรับมือนี้เนาะแม่แก้วกะเอาบุญมาฝากทุกๆคนมืออื่นกะอย่าสลืมเนาะไปเอาบุญตักบาตรญาติพกยุวัดบ้านไพ่บ้านลาวผู้ใดเออได้ไปกะทายหูทรงมาให้แม่แก้วเบิ่งเด้อคบหมกคบใจแลๆที่ติดตามแม่แก้วตลอดมาก็ให้มีความสุขความเจริญ โศกลาปลำรวยในการออกพันซานี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ